สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูนิธินันท์ ปิยทวีพันธ์ หรือครูฉายนะคะ คุณครูสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนกุลโนค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลลบ การหาผลลบเราจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะ การหาผลลบที่มีการกระจาย และการหาผลลบที่ไม่มีการกระจาย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ การหาผลลบของจำนวน2จำนวนโดยการตั้งลบ เด็กๆจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาดูตัวอย่างของการลบในข้อแรก โจทย์คือ 678 ลบ 121 เท่ากับข้อไหน ก่อนอื่นเรามารู้ก่อนนะคะ ตัวตั้งคือตัวไหน ตัวลบคือตัวไหน ในที่นี้ตัวตั้งคือ 678 เด็กๆนำ 678 มาเขียนในบรรทัดแรก ตัวลบคือ 121 เด็กๆนำ 121 มาเขียนในบรรทัดที่ 2 และเวลาที่เด็กๆเขียน เด็กๆต้องเขียนให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วย ตรงหลักหน่วย หลักสิบ ตรงหลักสิบ และหลักร้อย ต้องตรงหลักร้อย วิธีการหาผลลบ วันนี้คุณครูจะสอน2แบบ แบบแรก เราจะเล่นมือ เด็กๆ ชูมือขึ้นมาค่ะ มือของนักเรียนมีทั้งหมด 10 นิ้ว วิธีแรกนะคะ เราจะมาหักลดโดยใช้นิ้วมือ ตัวตั้งคือ 8 เด็กๆชูขึ้นมา 8 นิ้วค่ะ 8 นิ้ว ทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มีอยู่ 8 ลบ 1 ก็คือหักไป 1 นิ้ว เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 7 ต่อไป หลัก 10 หลัก 10 เด็กๆชูขึ้นมา 7 นิ้ว ลด 2 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 เด็กๆใส่เลข 5 ลงไปนะคะ ต่อไป หลักร้อย หลักร้อยตัวตั้งคือเลข 6 เด็กๆชูนิ้วมา 6 นิ้วค่ะ ลดไป 1 6 ลบ 1 หักลดไป 1 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 เด็กๆเขียนเลข 5 ลงไปค่ะ ต่อไปวิธีที่2นะคะ วิธีที่2เราจะใช้วิธีการนับเพิ่ม เด็กๆกำมือค่ะ เด็กๆกำมือนะคะ หลักหน่วยคือเลข8กับเลข1เราจะยึดตัวลบนั่นก็คือเลข1ยึดเลข1นะคะ เด็กๆเอาเลข1ไว้ในใจ นับเพิ่มจนถึง8 1แล้ว 2 3 4 5 6 7 และ 8 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 7 เด็กๆใส่เลข7ลงไปนะคะ ต่อมาหลัก10เด็กๆกำนิ้วค่ะ เอาเลขอะไรไว้ในใจคะ เลข2เลข2ไว้ในใจ2แล้ว 3 4 5 6 7 ได้กี่นิ้วคะเด็กๆได้5นิ้วใส่เลข5ลงไปนะคะ ต่อไปหลักร้อยหลักร้อยคือเลข6กับเลข1เด็กๆต้องเอาเลขไหนไว้ในใจคะ เก่งมากค่ะเอาเลข1ไว้ในใจ1ละ2 3 4 5 6ได้เท่าไหร่คะ ได้5ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อที่1 678 ลบ 121คำตอบคือ557เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ678 ลบ 121มีค่าเท่ากับ557เก่งมากค่ะเด็กๆลองทำอีกหนึ่งข้อนะคะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อที่2โจทย์คือ990 ลบ 780ในที่นี้ตัวตั้งคือ990ตัวลบคือ780ทำเหมือนเดิมนะคะเด็กๆเขียนตัวเลขให้ตรงหลัก หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบและหลักร้อยตรงหลักร้อย ในที่นี้คุณครูขออนุญาตใช้แบบที่2นะคะคือการนับเพิ่ม หลักหน่วยคือเลข0 0ลบ0ได้เท่าไหร่คะ ได้0ต่อไปหลัก10 9ลบ8เอาเลขอะไรไว้ในใจ เอาเลข8ไว้ในใจ8แล้ว9ได้เท่าไหร่คะได้1ต่อไปหลักร้อย เอา9ลบ7เด็กๆต้องเอาเลขอะไรไว้ในใจคะ ต้องเอาเลข7ไว้ในใจ7ละ8 9ได้เท่าไหร่คะได้2เพราะฉะนั้นได้คำตอบหรือยังได้คำตอบแล้วคือ210ดังนั้น990ลบ780มีค่าเท่ากับ210ไหนใครถูก เก่งมากค่ะเด็กๆมีอีกหนึ่งข้อที่ครูอยากให้เด็กๆลองทำ ข้อที่3โจทย์มาแล้วพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเด็กๆเขียนตัวตั้ง ตัวตั้งคือ997ตัวลบคือ137ไปหลักหน่วยกันเลยค่ะ หลักหน่วย7ลบ7 7ลบ7ลบตัวเอง เหลือเท่าไหร่คะก็เหลือ0ต่อไป หลัก10หลัก10คือเลข9กับเลข3ทำยังไงเอ่ยจำได้ไหม เอาเลข3ไว้ในใจ3และ4 5 6 7 8 9ได้กี่นิ้วคะ ได้6นิ้วใส่เลข6ลงไปค่ะ ต่อไปหลักร้อยหลักร้อยเลข9กับเลข1เด็กๆต้องเอาตัวลบนั่นก็คือเลข1ไว้ในใจ1ไว้ในใจ1แล้ว2 3 4 5 6 7 8 9ได้เท่าไหร่คะเด็กๆได้กี่นิ้ว ได้8นิ้วใส่เลข8ลงไป ได้คำตอบแล้วนั่นก็คือ860คำตอบข้อนี้997ลบ137มีค่าเท่ากับ860เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆพอจะเข้าใจไหม ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราลองมาทบทวนเราลองมาทดสอบกันดูนะคะ คณิตคิดสนุกข้อไหนกันแน่ เด็กๆช่วยกันหาคำตอบดูซิ ข้อที่1 765 ลบด้วย 341 เท่ากับข้อไหนกันนะ ได้คำตอบแล้ว ถูกไหมคะเด็กๆ ไปต่อข้อ 2 กันเลย ข้อ 2 นะคะ 958 ลบด้วย 301 เอ๊ะ ข้อไหนกันนะ ข้อ 1 หรือข้อ 2 ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ถูกไหมคะเด็กๆ ถ้าถูกปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ไปข้อ 3 กันเลยนะคะ ช่วยคุณครูอ่านโจทย์หน่อยค่ะ 898 ลบ 376 ข้อไหนกันนะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ใครถูกยกมือให้ดูหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ ขออีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อสุดท้าย มาดูโจทย์ข้อ 4 กันนะคะ 969 ลบ 419 เอ๊ะ ข้อไหนกันนะ ข้อ 1 หรือข้อ 2 เด็กๆลองช่วยกันคิดหาคำตอบนะคะ ได้คำตอบแล้ว เก่งมากค่ะ ไหนใครทำถูกหมดเลย 4 ข้อ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปนี้ คุณครูอยากจะฝากให้เด็กๆไปทบทวนการหาผลลบในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ เล่มนี้นะคะ เล่มนี้แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ หน้าที่ กับ 62 เด็กๆเห็นไหมคะ โอเคค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นป.2 หน้า 60 ถึง 61 นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ คุณครูอยากฟัง เพลงสูตรคูณที่คุณครูเคยสอนเด็กๆไป เด็กๆลืมหรือยังคะ ถ้ายังไม่ลืม ช่วยกันร้องไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ 1 2 3 สูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 12 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น 20 2 11เป็น 22 2 12เป็น 24 เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้คุณครูขอจบคลิปการสอนการตั้งลบแบบไม่มีการกระจายไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ